สวัสดีทักทายสำหรับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ คลิปนี้นะการ์ตูนจะพาทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะของวันมาฆบูชานะคะ ที่นี่คือวัดเวฬุวันค่ะ ประเทศอินเดียนะคะ อยู่ที่เมืองราชคฤห์นั่นเองค่ะ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของวันมาฆบูชา แล้วก็เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งเลยในทางพระพุทธศาสนาสำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็นสายบุญสายมูนะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของการจะเดินทางไปจาริกแสวงบุญนะคะ ที่ประเทศอินเดียนะคะ กับ4สังเวชนียสถานนะคะ รอบนี้การ์ตูนไปเกือบครึ่งเดือนเลยค่ะ แล้วก็ไปมาหลายที่มากๆนะ เดี๋ยวจะมาแชร์แล้วก็มาตัดคลิปให้ชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เนื่องด้วยวันนี้นะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันมาฆบูชาก็เลยตัดที่ที่เป็นสถานที่สำคัญนะคะ คือวัดเวฬุวันนะคะ ที่เมืองราชคฤห์นะคะ ประเทศอินเดีย ที่นี่เนี่ยเป็นวัดแห่งแรกนะคะ ของพระพุทธศาสนาเราเลยค่ะ ตามพุทธประวัตินะคะ ถวายโดยพระเจ้าพิมพิสารนะคะ ที่นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงแสดงธรรมนะคะ โอวาทปาติโมกข์ค่ะ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 นะคะ หรือเรียกกันว่าเดือนมาฆะนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะประมาณ 9 เดือน โดยมีพระสงฆ์นะคะ พระอรหันต์ผู้ได้อภิญญานะคะ แล้วก็ได้รับการบวชด้วยวิธีเอหิภิกขุ อุปสัมปทานะคะ 1,250 รูปนะ โดยที่มาประชุมกันแบบไม่ได้นัดหมายสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะให้เน้นนะคะ ดูในเรื่องของบรรยากาศนะคะ สถานที่จริง ๆ เลยค่ะว่าเนี่ยแหละนะคะ คือวัดแห่งแรกนะคะ ของพระพุทธศาสนาของเราเลยค่ะ คือวัดเวฬุวันประเทศอินเดียนั่นเอง และสภาพวัดแห่งนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีพระจำพรรษาอยู่นะคะการ์ตูนรู้สึกว่าที่นี่นะคะ คล้ายกับสวนอุทยานค่ะ แล้วก็มีสระน้ำมีต้นไม้นะคะ ร่มรื่นสวยงามนะคะ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ค่ะ เป็นพื้นที่สีเขียว โดยเฉพาะมีต้นไผ่นะคะ เยอะมากๆนะคะ สอดคล้องกับคำชื่อที่ว่าเวฬุวันนะคะ แปลว่าป่าไผ่นั่นเองค่ะสำหรับการ์ตูนนะคะ ได้เดินทางมาที่นี่นะคะ เพื่อแสวงบุญนะคะ แล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์นะคะ ที่นี่กันด้วย บอกได้เลยว่าทริปนี้นะคะ เป็นทริปแสวงบุญนะคะ ที่มีความอิ่มเอมในใจ แล้วก็มีความปิติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มากราบสักการะสถานที่ที่สำคัญนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะวัดเวฬุวันค่ะ ที่นะคะที่เราจาริกไปเนี่ยเราก็จะปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์นะคะทำสมาธิแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรรับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะนำไพ่นะคะ ที่มาเปิดทำแรนดอมนะคะ แล้วก็มาเปิดดูดวงให้กับลูกดวงรวมถึงผู้ที่ติดตามนะคะ ช่องของการ์ตูนเนี่ยได้รับพลังงานดีๆ กลับไปเสมอด้วยค่ะ พูดง่ายๆว่าแบกไพ่จากไทยนะคะ แล้วก็ไปมูเตรูนะคะ ไปรับพลังงานดีๆกันทุกที่เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศที่การ์ตูนเก็บมาฝากกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับการ์ตูนได้เลย คลิปหน้านะคะการ์ตูนจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่สถานที่แห่งใดนะคะ ที่มีความสำคัญนะคะ กับพระพุทธองค์นะคะ แล้วก็พระพุทธศาสนากันบ้างนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวจะตัดคลิปนะคะ เขาคิชฌกูฏนะคะ